ตนเองหวังว่าวันหนึ่งจะมีนักฟุตบอลไทยที่เล่นอยู่ในเจลีกเยอะขึ้น เพื่อที่จะนำประสบการณ์กลับมาต่อยอดสู่ในระดับทีมชาติไทยในอนาคตด้วยนะครับซึ่งซึ่งญี่ปุ่นของโมริยาสึก็เหมือนกับว่าไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับโงนเงินโงนเงินนะครับเห็นได้ชัดเลยว่ากองหลังมีช่องโหว่แล้วก็จุดอ่อนเยอะมากนะครับ สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับในคลิปนี้จะมาด้วยกันสองประเด็นเช่นเดิมนะครับประเด็นแรกไปดูเบื้องหลังเกมอุ่นเครื่องนัดพิเศษในศึกฟุตบอลเจลีกเอเชียชาเลนจ์กันหน่อยนะครับ ก็เป็นเกมระหว่าง บี จี ปทุมเจอกับเซเรโซโอซาก้านะครับทีมจากเจลีกนั่นเองครับผลปรากฏว่าเกมนี้ก็ บี จี ก็โชว์ฟอร์มสุดยอดเลยนะครับเอาชนะไปได้สามประตูต่อสองนั่นเองนะฮะเกมนี้มีข่าวดีในเรื่องของชนาธิป สรงกระสินธ์ด้วยนะครับได้ comeback กลับมาลงเล่นแล้วนะครับหลังจากที่พักแข้งไปสองเดือนนะครับเนื่องจากมีการบาดเจ็บนั่นเองนะครับโดยเกมนี้เองเนี่ยชนาธิปเองก็ได้ดวลกับเพื่อนๆนะครับสมัยที่เคยค้าแข้งเจลีกด้วยกันนะครับรวมไปถึงได้เจอกับไอดอลของเขาด้วยนั่นก็คือชินจิคากาวะนะครับที่นำทัพเซเรโซมาเตะอุ่นเครื่องในเที่ยวนี้นะครับโดยมีบทสัมภาษณ์ของชนาธิปนะครับเขาเองก็ได้แนะนำนะครับให้แข้งไทยเนี่ยไปเล่นเจลีกกันเยอะๆนะครับโดยเจ้าเจได้แนะสิ่งที่จะได้สามข้อเมื่อไปญี่ปุ่นนะครับโดยเขารับประกันว่า คนละภาพกับการซ้อมที่เมืองไทยอย่างแน่นอนนะครับโดยชนาธิปเล่าถึงความฝันของตัวเองในการไปเล่นเจลีกก็บอกว่าความใฝ่ฝันของตนเองเนี่ยมันมีตั้งแต่อายุสิบเก้าแล้วนะครับตนเองได้เจอกับนิฮงไดเฮียวนะครับหลังจากนั้นตนเองคิดว่าทำยังไงถึงจะได้ไปเล่นที่เจลีกเจลีกคือความฝันที่ตนเองอยากจะไปเล่นสุดท้ายก็ได้มีโอกาสแล้วก็คว้าโอกาสนั้นไว้ได้ก็ขอบคุณโอกาสแล้วก็ขอบคุณทุกสโมสรที่สร้างตนเองให้เป็นชนาธิปในวันนี้แล้วก็เจ้าเจเองได้แนะนำเรื่องของให้แข้งไทยไปเล่นเจลีกด้วยว่าแม้ว่าการไปที่เจลีกจะเป็นสิ่งที่ยากอยู่หลายอย่างมากๆแต่สิ่งที่อยากให้นักฟุตบอลไทยได้ไปคือหนึ่ง เราได้เรียนรู้วัฒนธรรม สอง เราได้เรียนรู้ฟุตบอลที่เขาเก่งกว่าเรา สาม เราจะได้ความเป็นมืออาชีพที่มากขึ้นกลับมามันคนละอย่างกับภาพที่เราได้ซ้อมอยู่ที่เมืองไทยและทุกคนจะได้พัฒนาทั้งสภาพจิตใจร่างกายแล้วก็ความคิดไปด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นมุมมองที่เขาเองได้บอกจากประสบการณ์ส่วนตัวเลยนะครับที่ไปค้าแข่งอยู่ตั้งถึงเจ็ดปีนั่นเองนะครับอีกทั้งชนาธิปบอกอีกว่าเจลีกเนี่ยเขามักส่งนักฟุตบอลที่เก่งไปเล่นอยู่ต่างประเทศก็เหมือนเราหากอยากเก่งขึ้นก็ต้องไปค้าแข่งที่ต่างประเทศตนเองหวังว่าวันหนึ่งจะมีนักฟุตบอลไทยที่เล่นอยู่ในเจลีกเยอะขึ้นเพื่อที่จะนำประสบการณ์กลับมาต่อยอดสู่ในระดับทีมชาติไทยในอนาคตด้วยนะครับคือผลมันมีแต่เรื่องได้กับได้นั่นเองนะครับได้ทั้งประสบการณ์ส่วนตัวนะครับได้ทั้งประสบการณ์ที่จะมาช่วยกับทีมชาติด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือทำให้นักฟุตบอลไทยมันเปลี่ยนความคิดได้แล้วก็ได้ไป เรียกว่าเรียนรู้กับคนที่เก่งกว่าเราอะไรประมาณนี้นั่นเองครับอันนี้ก็เป็นคำแนะนำของเจ้าเจนะครับเขาเรียกว่า inspiration ให้กับเด็กๆเยาวชนรุ่นต่อไปเลยนะครับที่หวังว่าจะตามรอยชนาธิปไปเล่นเจลีกนั่นเองนะฮะคุณผู้ชมฮะอ่ะไปต่อกันที่ประเด็นนึงครับไปที่ศึกเอเชียนคัพกันหน่อยนะคุณผู้ชมฮะก็ได้ครบสี่ทีมที่ทะลุเข้าไปเล่นรอบรองชนะเลิศแล้วนะครับก่อนอัดคลิปก็เป็นคู่สุดท้ายนะครับกาตาร์กับอุซเบย์นะครับปรากฏว่ากาตาร์เองก็เอาชนะจุดโทษอุซเบย์ไปได้แบบระทึกเลยนะครับแบบพลิกไปพลิกมานะครับทำให้เจ้าภาพกาตาร์เองก็จะเข้ารอบตัดเชือกไปเจอกับอิหร่านครับซึ่งย้อนไปพูดถึงเกมซูเปอร์บิ๊กแมตช์ในรอบนี้กันหน่อยนั่นก็คือเกมอิหร่านกับญี่ปุ่นนะครับซึ่งปรากฏว่าญี่ปุ่นจอดป้ายซะแล้วครับนะฮะทัพซามูไรนะครับเต็งหนึ่งของรายการนะครับเจอทีเด็ดของอิหร่านเข้าไปนะครับเกมนี้ใครได้ดูกันบ้างครับคุณผู้ชมครับญี่ปุ่นทีแรกในครึ่งแรกนี่ก็เล่นได้ดีมากนะครับคุมเกมไม่ได้หมดเลยนะครับแต่ครึ่งหลังเนี่ยอิหร่านใช้วิธีการเดียวกับเวียดนามเลยนะครับคือใช้จังหวะบอลยาวก็ใส่ทางญี่ปุ่นนะครับซึ่งญี่ปุ่นของโมริยาสึก็เหมือนกับว่าไปไม่เป็นเหมือนกันนะครับงนเงียนงนเงียนนะครับเห็นได้ชัดเลยว่ากองหลังมีช่องโหว่แล้วก็จุดอ่อนเยอะมากนะครับสุดท้ายมาเสียประตูในจังหวะเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับลูกโยนเข้าไปแล้วก็กองหลังสกัดผิดพลาดกันเองแล้วก็ปรากฏว่าไปเตะแข้งอิหร่านเสียจุดโทษโดนยิงทดเจ็บตกรอบไปแบบเจ็บช้ำเลยนะสำหรับญี่ปุ่นนะครับเกมอุ่นเครื่องก่อนหน้านี้พวกเขาเองก่อนที่จะเข้าทัวร์นาเมนต์เขาก็ยิงคู่แข่งมาสลุดเลยนะครับแต่ว่ามาเจอเปิดแผลจุดอ่อนในเอเชียนคัพก็เรียบร้อยไปเลยนะครับญี่ปุ่นเล่นผิดฟอร์มไปเยอะนะครับหลังจากเข้าทัวร์นาเมนต์มานะครับเสียประตูทุกนัดนะครับจุดอ่อนไปมาคือแนวรับชัดเจนนะครับโดยเฉพาะการป้องกันลูกกลางอากาศนะครับดูจะมีปัญหาจริงๆนะครับในยุคของโมริยาสึนะครับหลังจากที่โชว์ฟอร์มเทพในเกมอุ่นเครื่องมาเจอทัวร์นาเมนต์จริงๆปรากฏว่าเจอเปิดแผลเข้าไปนี่ก็อุดช่องโหว่ไม่เป็นเหมือนกันนะฮะหลังเกมเนี่ยฮาจิเมะโมริยาสึบอกว่าคู่แข่งในเอเชียนคัพเที่ยวนี้ทุกทีมเนี่ยเตรียมมาเพื่อล้มญี่ปุ่นโดยเฉพาะเลยนะครับทำให้นักเตะของเราเองก็กดดันนะครับอีกทั้งแรงจูงใจความมุ่งมั่นของคู่แข่งนั้นมีเยอะมากนะครับนอกจากนั้นเนี่ยพวกเขายังมีวิธีการแล้วก็แผนแทคติกอะไรต่างๆที่แข็งแกร่งมากยอมรับว่าเราเองก็ไม่ดีพอในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์หลังจบเกมที่ทัพซามูไรตกรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับไม่สามารถกลุยทางเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศได้ตามเป้าหมายนะครับก็ถือว่าจบเส้นทางเพียงเท่านี้ในศึกเอเชียนคัพนะครับอ่ะนั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองกับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ